สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยเฮงลุงเรื่องน้องอันพารวย กับแม่น้องณดานะครับ แม่น้องณดาเพิ่นก็บอกว่าเจ้านายเพิ่นซื้อสลากไว้แล้วหลายใบนะครับงวดวันที่1มิถุนายน67นะครับ เพิ่นที่ซื้อไว้ตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลที่กับนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ซีแฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของแม่น้องณดานะคะ แม่น้องณดาเพิ่นบอกว่าเลขเจ้านายเพิ่นนะคะ เจ้านายงวดที่ผ่านมานี่ก็ถูกนะคะ งวดถัดไปหันก็ถูกสองงวดซ้อนแล้วนะคะ งวดนี้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ เป็นเลขสองตัวหางเดียวนะคะสำหรับลูกสาวแม่น้องณดาเป็น ลูกสาวคนน้อยนะคะ เพิ่นบอกเลขสามตัวหางเดียวย่ำอยู่สามรอบนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ แม่น้องระดาคือบ่ได้ไปทำงาน
อันงานเห็นแล้วบ่เลยจ้ะ สิไปแต่เวลาจัดของ
จ้า
บ่ได้ไปเฮ็ดซุมื้อจ้ะ
อืม
เวลามีงานเจ๊ก็โทรมา
จ้า เดี๋ยว
โทรมาจังไป
นี้ผู้ใดจ้าง
รับเบิดงานนี้ยังก็ไปเฮ็ดเบิด้จ้ะ
ลางถ้วยงานแต่งงานบวชงานหยังก็ไปแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
เฮ็ดได้แล้วบ่ปวดขาบ่ปวดเอวแล้ว
ไข้ กว่าเก่าร้ายไหมจ้ะ
อืม
ยังว่าไหลที่ลูกยังว่าเอาแม่ไม่ปวดขาเหรอมันวะ
บ่เออ
ปกติจะไหลบ่ทันวะ
อ๋อ
ปกติไล่ตีลูกว่าได้
ไหลที่ลูกบ่ทัน
ไล่ได้แล้วอันวะ
เดี๋ยวนี้มันว่าแม่ไม่ปวดขาเหรอมันวะ
ดีแล้วดีแล้ว
จ้ะดีขึ้นร้ายแล้วจ้ะ
นะคะมื้อใดพร้อมก็จังโทรหาน้าเด้อเดี๋ยวจะพาไปอีกเดี๋ยวพาไปรอบสามเนาะ
จ้ะ จ้ะ มีแต่คนถาม
ค่ะ
ไปนวดไซไปนวดไซอยู่น่ะ
เขาเห็นย่างปกติ
แม่นจ้ะ
ปกติบ่ได้ย่างขาดี
บอกปกตินี่เห็นคนขาเป๋บ่จังซั่นแหละ
ย่างคือคนขาเป๋เนาะย่าง
จ้ะ
ถ้าทำเบื้องดีๆคล้ายๆว่าขาข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวเนาะมันก็เลย
แม่นแม่นจ้ะ
ย่างดูบ่ดีน่ะเดี๋ยวนี้ย่างตรงแล้ว
แม่นจ้ะ
ดีใจนำเด้อ
จ้ะ
คือได้ยินข่าวว่า เจ้านายเพิ่นซื้อลอตเตอรี่บ่คะ
แม่นจ้ะ
เจ้านายเจ้าถือสองงวดซ้อนแล้วแม่นบ่
เราถือซองงวดซ้อนนี่เราอะนะ เราซื้ออิฐซื้อปูนไว้เต็มเลยนะ
เพิ่นสิเฮ็ดหยัง
อืมเพิ่นสิเฮ็ดห้อง
มันสิเฮ็ดครัว หลังบ้านมันสิเฮ็ดครัว
อ๋อ
เฮ็ดครัวพร้อมเฮ็ดห้องพระพร้อมแม่นบ่
แม่นจ้ะเพิ่นซื้ออิฐซื้อหยังไว้เพิ่นถือมาแล้วเพิ่นซื้อกองไว้กองไว้ก่อนเพิ่นว่าเงินมันห่อนยามเบิด
ซื้อของไว้ก่อน
ซื้อไว้กองไว้ก่อนเพิ่นว่า
ซื้อของไว้
จ้ะ
คล้ายๆว่างวดนี้ก็ได้อันนี้งวดนี้ก็โอ้ดี
แม่นงวดนี้ได้ดีงวดนี้ได้ดีซื้อสะสมเราอะ
สะสมไปเรื่อย
สะสมไปเรื่อยๆ
เฮียเพิ่นก็เข้าใจเฮ็ดเนาะ
จ้า
เป็นจังซั่น
อะไรคะไปหาป้าไปอ่ะไปหาป้าหาป้าก่อนนะ
คนหน่อยคนหน่อย เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายบ่งวดนี่
เห็นสื่อสี่หาไปหมดอ่ะดึงเอาดึงเอา
สี่หาใบเป็นเลขตัวเดียวกันบ่
แม่จ้ะ
เราก็ได้ยินข่าวว่าคนน้อยนี่ก็บอกเลขมันบ่นี่
คนหน่อยก็บอกเลข
น้องอันดา
น้องอันดาดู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 ทีดู FC สวัสดีค่ะก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะก่อนลูกเลยสวัสดีค่ะก่อนเด้อ
สวัสดีค่ะก่อนแล้วทำงานสวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะเอา
นนทิยามาถ่ายคลิปตั้งแต่น้องอันดา
ตั้งแต่นอนอยู่ในอู่
แดงๆเลย
แดงๆเลยหน่อย
ได้จักเดือนคือตอนหน้ามาถ่ายคลิป
สองเอ้ยอย่ามาดึง
มาถ่ายมาคุกคีอยู่ครอบครัวนี่ตั้งแต่น้อง
อย่าดึง พวกไอเขาไอเขา
อันดาได้2 เดือนพี่น้องเพิ่นสิคุ้มกินนมได้บ่เนี่ยอ๋อ
อันนี้ลูกชิ้นเนี่ย กินลูกชิ้นก่อน
เครียดแล้วพี่น้องเอ้ยเครียดแล้ว
ไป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 หาป้าไปหาป้าป้าไปหาป้าก่อนเบิกแป๊บหนึ่ง
stop ก่อน stop เพิ่นซื้อไว้ สี่หาใบบ่เป็นเลขตัวเดียวกันทั้งหมดบ่ เลขเจ้านายจ้ะ
แม่แม่นจ้ะ 57
57
แม่ให้ดึงพวกแล้วค่ะแต่ว่าบอกว่าฟันอย่างไรแต่ผมก็ยื่นมาซื้อว่าเอาแม่เอาแม่บอกไปเลยวะ
โอ้เพิ่นเอาให้เบิ่งอยู่เป็น57
แม่นจ้ะ
เป็นเลขเจ้านาย
จ้ะ
หางเดียวนี่
หางเดียวเลยเห็นมันดึงพุดๆแต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าฟันหรือยังอะนะ เขาก็บ่ได้ถาม
เพิ่นซื้อตั้งมื้อใด
ซื้อ เมื่อในมื้อที่สองแล้วซื้อมื้อก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
พอยังเซลอันคนขายลอตเตอรี่นะว่าเลข5ก็ออกคือว่าได้มาขายไว้แท้
ก็เป็นหนึ่งของทหารเจ็ดบ่
ดึงเอาเพิ่นถามแต่57 57
ครับ
เพิ่นถือสอง
ก็เลยว่าก็เลยเห็นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่าเอาบ่จากใบบอก็เลยว่า
เพิ่นถือสองงวดซ้อนแล้ว
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นถือบนหรือล่าง
บนสองงวดเลย
ถือบนทั้ง
เข้าบน
แมน
สองงวด
เน้นบนครับบนสองงวดเลยแล้วสิบอกว่าเน้นบน
แต่งวดนี้เพิ่นบ่เว้าอีหยังเพิ่นดึงลอตเตอรี่
แมนแต่ว่าเพิ่นสิบอกมือเลขออกหรือบนหรือหลังเพิ่นสิบอกว่า เพิ่นสิเน้นตัวเป็นตัวเงินนะ
จ้า
เพิ่นสิส่วนมากเพิ่นซื้อแล้วเฮาสิไปเบิ่งบินเพิ่นว่าเพิ่นเน้นตัวใด
จ้า
คืองวดที่ผ่านมาเพิ่นซื้อ190พอเลยถามว่าไปเอามาได้ไสเลขไปวางสินะมีโอกาสถามกัน
จ้า จ้า
เพิ่นเลยว่ามึงสิเสือบอกว่าอ้ายทำความสะอาดอยู่หน้าบ้านแล้วเราสิแทนตัวเองว่าอ้ายนะ
ค่ะค่ะ
ว่าเราเฮ็ดเราทำความสะอาดหน้าบ้านปิดลงปิดลานแล้วทำความสะอาดแล้วอะเห็นกระดาษใบหนึ่งเก่าๆเราอะ
ค่ะ
ดึงขึ้นมา เขาเขียนเลข190
แค่นั้นเอง
แค่นั้นแหละเราต้องขึ้นมาคือพื้นเลขสองเนาะต้องขึ้นมาเรานอนแล้วอะ
จ้า
เราฝัน
ค่ะ
เห็นลูกแก้วแล้วมันวิ่งวิ่งวิ่ง เราเลยว่าเอ้า อันวิ่งในหน้าบ้านเรานะวิ่งเขาเฮือนวิ่งวิ่งวิ่งแลนเขาแลนออกเราอะแล้วมีมันยิงมาเอิญ
ค่ะ
อันเอิญซื้อเราซื้อลิตเนาะพ่อใหญ่เล็กพ่อใหญ่เล็ก มาเอาแม่มาเอาแม่กันใครก็เอาบ่ได้เขาอยากให้เจ้าผู้เดียว เราเลยไปเอาเราอะ
อืม จ้า
เอาลูกแก้ว
แมน
อืม
ตื่นเช้ามาเราก็นำเลยแล้ว190ตัวเลยนี่
ป้า
ตัวละดังบักลาย5,000 6,000ซื้อ
วันนี้สองโตได้หลายปานใด
เราก็ เตะ600เงิน
เฮียดีใจน้ำเด้อค่ะเฮีย
นำสามเราใจเราเป็นคนแบบว่าซื้อเลขบ่คง
อัน
คิดว่าเฮียมันเบิ่งคลิปนี้อยู่
สามตัวนี่เพิ่นสิใส่หลักเลขสี่หลักพุ่นตัวเนี่ย โอ้
คือซื้อสามตัวในหลายแสนคือเราว่าละแสนแตกเราว่า
อ๋อ
เราไปเนี่ย
ว่าแต่แสนแตกแล้วล้านแตกหมดแล้วเนาะ
แต่ว่างวดนี้ซื้อไว้ 57
แต่เพื่อนบอกว่าบอกฟันหรือบ่ฟันนะ
วันนี้เพิ่นซื้อไว้แล้ว 57
ยังบ่ทันถาม
ค่ะ บ่ทันได้
จ้ะคือแล้วว่าเราสิบอกเลขเราสิบอกแต่มึงเลขออกแล้วแต่สิว่าเอาให้ฟัง
ใช่ แต่บัดนี้ลูกสาวเจ้าเด้น้องอันดานี่บอกตัวใด
อัน เราบอก6ไปบริเวณ369
อะไรลุงถ่ายอะไรคะ
369
น้องอันดาบอก
บอกสามตัวเลยบอก
แม่น เราคอยนอนตอนกลางวันเราเอาเรานอนอยู่ วันนี้เราตื่นมาเราเล่นผู้เดียวเราไหมเราบอกไหมเราบอกว่า คือเราหนังบอกกับไพ่เขากับบรูนั่นแต่คอยคิดว่าเราบอกกับทีวีอย่างสินะจ๊ะ
ค่ะ
ได้ยินแต่ว่า369เราบอกสามรอบ369แต่คอยก็เลย ลุกขึ้นมา ก็เลยแนมหน้าคนอันดาพูดอะไรนะเมื่อกี้ในคอยวะ369แล้วก็วางกันสิแม่
บอกอยู่คนเดียว
แม่นจ้ะ คอยยังบอกให้แม่ฟังไหมเนาะคอยยังบอกให้แม่กับป้าฟังอยู่เลย
เลขบ้านแล้ว369
369เราบอกของเราแต่คอย
เสียงดังเลยแม่นบ่
เสียงดังฟังชัดเลยจ้ะ
อืม
เลขบ้านนี่
น้องอันดา
โอ้ยพอยังเฮงคือสับสนกันเนาะตอนนี้
อะไรสับสนอะไร
อันน้องอันดาบอก369ไหม สับสนอยู่สับสนมักเนาะ <laughs> มักเรียก
โอ้คุณได้บอกแต่แรกก็มากไปเพื่อสุโตละ
เอาเราบอกของเราเองครับคอยกับไปท่ามันยังขอยก็นอนเล่นของคอยนะมาแต่รับจ็อบมาก็เลยเมื่อยก็เลยนอน
จังซี่ล่ะ
เลขบ้านไปล่ะ
เลขบ้านมันเป็น69หมู่ 3เนี่ยมันก็อันเดียวกัน
แน่ มันก็อยู่ในกันหมดอะ
ที่แรกคิดว่าเราบอกกับไพ่กับมือตามาเบิ่งเราอยู่ดิ
สรุปนะคะสรุปในคลิปนี้จะมีเลขเจ้านายนะคะเลขเจ้านายแม่น้องณดานี่เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ให้เบิ่ง4ใบ5ใบลอตเตอรี่เพิ่นมี
เราไม่ได้ท่ามาแต่หาจิต
57 นะคะ 57 57 5ใบนะคะแล้วเลขน้องอันดาอันดานี่เป็นน้องของน้องณดานะคะบอก3รอบย่ำอยู่3ตัวหางเดียวคือ369 369 369นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับเลขเจ้านายเขาต้องมาล่อมือเลขออกมันบ่ค่ะ
แม่นแต่เมื่อไรออกสีท้ามเราให้เรากับสีท้ามละเอียดรายละเอียดให้เราให้
ค่ะ
เมื่อเลขออกนี่เพิ่นสิบอกเลยบนหรือล่างแม่นบ่อ๋อเพิ่นสิบอก
แมน แล้วเขาก็ไปเบิ่งบิลเราซื้อว่าเราซื้อเราสิเขียนไปตัวเงินเพราะว่าตัวเงินเราสิแตกต่างเลย
เอา ลุงเจ้าเป็นหยังคือว่าหันไปหาแม่น้องระดาคอยว่าได้เป็น
เอา ยำตา
อ๋อ
ยำตาเห็นแฟตไหม
คอยว่าได้เป็นนั้น
เลยส่งสัญญาณบอกว่าอันแฟตแฟตแฟตนะ
ทีมเดียวกันมาทายกันเองนี่มันจังไดลุงฮะ
แต่ให้เลี้ยวเบิ่งอ่ะ
นู่นคือนางเอกอันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือแม่นางเอกว่ะ
นางเอกเลยทุกงวดต้องเข่าแล้วไล่งวดแล้วบนเข่านะบอกลูกพี่ว่า
เข้าเรื่องว่านี่เด้ได้เฮาเด้
ลูกพี่เป็นแร่เป็นน้ำมึงกันแหละผมมาเอาระหว่างสีแล้วบริแพงเลยแต่เจ้าของคิดว่าเอา
เนาะ
สองวัดซ้อนแล้วเนาะ
เจ้านายเพิ่นก็ใจดีดี
อันงวดอัน 661 นี่กะมันโมคิดมากไหม
มันก็เผลอเลย
ค่ะ
เวลาเราบอกเซยอยู่บ่มักบ่มักก็บ่คิดว่ามันสิออกทำไมเจ้าของไม่แต่ว่าบ่มัก
งวดนั้นเฮาเอามาลงของเพิ่น50กับ60เนาะมันได้มาออกงวดถัดมา
เจอแดดแรงทีไร ผิวโฟร์ทก็แห้ง
แม่น
มาโอ้ยงวดนี้มาออกงวดนี้โอ้
งวดก่อนเราก็เน้นข้างบนงวดนี้งวดที่ผ่านมาก็เน้นข้างบน
จ้า ความเป็นจริงเพิ่นบ่แพงเลยเฮียน่ะ
บ่แพงเจ้าของไปคิดว่าเขาไปอยากไปวุ่นวายเพิ่นเขาไปเฮ็ดงานยังว่าฮอดมือเลขออกแล้วก็สิโซเรื่องเลขกันนั่นนะ
จ้า อื ม
อันนี้คำบ่มีหยังก็สิบ่ไปวุ่นวายเพิ่นเด้
ถ้าเพิ่นขายของคือเฮาบ่ได้ไปมื้อใดเลขออกก็คือเฮาก็ขับรถไปถามเพิ่นแป๊บเดียว
แม่นจ้ะ แล้วมือหลังสิไปถามให้
จ้า
คิดหลายโพดเจ้าของคิดหลายโพด
เพราะว่าคิดเกินไปบอกแล้วเพิ่นจักมาเว้านำก้นเนาะเฮียเพิ่น
เพิ่นว่าเอ้าบัดเลขออกแล้วเพิ่นว่าถ้าลูกพี่มึงถือเด้อเพิ่นว่าเอ้า
บัดนี้ขาดีแล้วเฝ้าไปถามเมื่อเลขออก
เออจิแลนเอาอันนี้จิแลนหมดแล้ว
เวลาแม่น้องระดาเอาเลขมาลงได้น้ำใจกับ
FC เพิ่นสิ
FC เพิ่นก็บ่เคยว่าหยังเนาะเฮียเนาะเพิ่น แน่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วคือ57หางเดียวนะคะ สำหรับ แนวทางของ
เลขออกก็สิตามให้อีก
น้องอันดานี่ก็369หางเดียวคือกันนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ถ้าบ่เปิดแฟลชมันก็บ่แกล้งมา
369
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่น้องณดาเด็กเจ้านายนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่น้องณดาเลขเจ้านาย กับเลขน้องอันดาบอก วันที่1มิถุนายน67นะครับ เลขเจ้านายเพิ่นซื้อสลากไว้แล้วหลายใบนะครับ57ตัวเดียวนะครับ สำหรับเลขของน้องอันดานะครับ บอกทั้ง3เทียนะครับ369นะครับ369นะครับมีเท่านี้นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ